ตอนนี้ปลาจีนปลาจีนน้อยเขาก็เอามาลงน้ำกันครับเพราะว่าเขาได้ลากมาแล้วครับ มันเป็นปลาจีนนี่ยังบุนี่ครับเบิ่งกันนะนี่ ปลาจีนรุ่นนี้หลายอยู่ครับ ปลาจีน ปลาจีนไล่เสือครับ ของปีกยังเงี้ยนเพิ่นเอามาลงให้ ครับปากมันที่เป็นยังที่นะ นี่ ครับ หลายหลายหมื่นโตครับหลายหมื่นโต อีสกน้อยก็หลายครับ อีสกน้อย อ่า ปลาจีนปลาอีสก นี่มีแต่รุ่นนี่แหละ
ปลาน้อยเราก็ปล่อยไปนำ
ครับปลาน้อยกับปล่อยเสริมไปน้ำครับ
เสริมกัน
ครับ อ่ะเอา ตักลงบาน นี่เหลือสวายเหลือ สวาย โอ้โครงการอีก สามปี ปลาหลากหลายชนิด ล้วนจะใส่งามๆครับ ผู้ที่มาเล่นปลาเจ็ดก็มาครับ ปลาหนังก็มาสวายก็เยอะ ก็ สวายดกยี่สกเดือด ครับโครงการระยะยาวครับโครงการ โครงการอีก สามปีเขามีอายุ เศร้าอยู่ประมาณหกเจ็ดปีพุ่นครับ ใจเย็นปานน้ำ
อ้าว
ครับอาทิตย์ อาทิตย์หน้านี่ครับหลังจาก เขาไปซอยของป๋าสำรวยมาแล้วอาทิตย์หน้าเขาก็สิไปเอาเงินหมื่น อยู่บ่อนนสวรรค์ครับของ ของป๋าดิเลกของดาบหลอด ของไอ้ต้อม ให้ผู้อื่นเอามาโดนแล้วรางวัลที่หนึ่งบาทนี่น้องบัวน้อย เอาน้ำเขายักเทียนะ เพราะว่าช่วงว่างๆมาขนป่าลงครับ อ่า นี่ปลาปลาไส้นี่ก็งามนี่นี่นี่ ปลาเงินแสนครับนี่ปลาเงินแสนเป็นปลา เป็นปลา
นวลจันทร์โลหะ
นวลจันทร์โลหะ
ว้าย
ไว้ มันจะเป็นสมก้อนเนี่ย อ่ะ พ่อกันไปขนไปขนมาไหมไปขนมาอีก เอาจบ